ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่บริเวณหน้าศาลหลักเมืองสมุทรสาครนะครับ ก็ตอนนี้ก็ลมพัดเย็นสบายนะครับ ก็เวลาประมาณ5 โมงเย็นกว่าๆนะครับ ไปดูบรรยากาศแถวนี้ดูนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะติดกับแม่น้ำท่าจีนนะครับ ก็สวยงามใช้ได้ครับ นี่ครับดูบรรยากาศ แม่น้ำท่าจีนดูนะครับ ก็ตอนนี้ลมพัดค่อนข้างแรงครับ นี่ครับอากาศเย็นสบายครับตอนนี้ ด้านหลังผมนี่ก็จะเป็นแม่น้ำท่าจีนนะครับ นี่ ก็อยู่หน้าศาลหลักเมืองสมุทรสาครครับตอนนี้ ครับตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำท่าจีนนะครับ ฝั่งตรงข้ามนี่ก็จะเป็นท่าฉลอมนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีท่าเรือข้ามฟากด้วยครับ นี่ครับ ให้ดูวิวแม่น้ำท่าจีนนะครับ ก็สวยงาม นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นท่าเรือข้ามฟาก เดี๋ยวก็จะนั่งเรือข้ามฟากไปยังฝั่งท่าฉลอมครับ นี่ครับบรรยากาศหน้าศาลหลักเมืองสมุทรสาคร